เช้านี้เรามาเก็บถั่วในกระถางกันนะคะ การเก็บถั่วเมื่อสมัยตอนเราเป็นเด็กเราไม่รู้เราก็จะหักตรงนี้เลยหักหักเลย อ่า คุณแม่ก็จะสอนว่าตรงเนี้ยเขาจะออกดอกให้เราได้อีกออก อ่ะเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยออกดอกให้เราได้อีกออกฝักให้เราได้อีกอย่าไปเด็ดเขาตรงเนี้ยอย่าให้เขาหัก เราใช้ตัดเอาแบบนี้ นะคะ เพื่อตรงเนี้ย เขาจะแทงดอกให้เราได้อีกครั้งหนึ่งออกฝักให้เราได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ต้องเก็บละ เดี๋ยวเขาฝ่อนะคะ เราก็จะได้ทานถั่วสดๆปลอดสารพิษ แม่สอนว่า สมัยเด็กแม่ขายผักปลูกผักขายด้วย แล้วสอนว่าถ้าเลี่ยงได้ ให้เลี่ยงนะลูกอย่ากินถั่วฝักยาว เพราะว่าคือถั่วฝักยาวเป็นอะไรที่แบบมีมีโรคมีแมลงเยอะมาก เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ คือต้องใช้เคมีช่วยอะเนาะบางครั้งอะ คือใช้เคมีอะไม่มันคือต้องเว้นอะคือเราฉีดปุ๊บเนี่ยมันต้องเว้นก่อนก่อนที่จะเก็บอะเจ็ดวันหรืออะไรแบบเนี้ยแต่บางครั้งอะค่ะเราก็จะเจอ เอ่อเจอในสิ่งที่แบบเขาไม่เว้นอะเอ่อไม่ไม่เว้นระยะการใช้ยา ก็เป็นอันตรายการปลูกถั่วฝักยาวทานได้จะดีที่สุดอันนี้นะคะเนี่ยก็ได้หลายฝักนะคะได้หลายฝักเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ไปผัดอันนี้ปลูกแค่สี่ต้นนะปลูกทดลองปลูกดู เพราะเป็นถั่วพุ่มไงคะก็ทดลองดูว่าเขาจะ ออกฝักให้เราไหมแต่ก็ปรากฏว่าออกฝัก ดกเยอะมากนะคะ ดินกระถางนี้ไม่ไม่ได้หมักนะแต่ใช้พวก จะใช้สาหร่ายทะเลแล้วก็ขี้หมูหมักที่มีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงพวกเร่งดอกเร่งผลประมาณนั้นน่ะในช่วงท้ายก็จะได้ถั่วฝักยาวที่สวยๆน่ารับประทาน เนี่ยสำหรับสองสามต้นก็ทานได้หนึ่งมื้อนะคะเพราะเราทำเป็นแล้วเราปลูกเป็นแล้วเราก็จะได้ปลูกเพิ่มเยอะๆค่ะ